คุณไม่ต้องแลกเวลาเป็นเงินอีกต่อไป ถ้าคุณรู้สิ่งนี้ คนธรรมดาตื่นเช้าไปทำงาน คนรวยหลับแล้วเครื่องพิมพ์เงินทำงานแทนเขา คุณเคยถามไหมว่าทำไมบางคนยิ่งพักยิ่งรวย แล้วเราล่ะทำงานแทบตายแต่เงินเข้าเท่ากันทุกเดือน เราคืออ้อแอธัญรินยาจากช่อง UnlockU ช่องพัฒนาตัวเองที่ไม่ใช่แค่สร้างแรงบันดาลใจให้รู้สึกดีชั่วคราว แต่พาคุณเริ่มต้นลงมือทำได้จริง แม้ยังไม่รู้ว่าต้องเริ่มจากตรงไหน คลิปนี้คือหนึ่งในซีรีส์พิเศษ 30 วันปลดล็อกพลังความคิดสู่ชีวิตที่มั่งคั่ง ถ้าคุณพร้อมแล้วเราจะเดินไปด้วยกัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง การสร้างเครื่องพิมพ์เงิน แบบไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องเป็นอัจฉริยะ และไม่ต้องลาออกจากงานทันที ลองถามตัวเองง่ายๆด้วยคำถามนี้ รายได้ของคุณตอนนี้ขึ้นอยู่กับเวลาที่คุณใช้ หรือระบบที่คุณสร้างไว้แล้ว Wallace D. Wattles เขียนไว้ใน The Science of Getting Rich ถ้าคุณเข้าใจธรรมชาติของความมั่งคั่ง และเล่นตามกฎจักรวาลของเงิน คุณจะรวยขึ้นแบบไม่ต้องฝืนธรรมชาติเลย หนึ่งในกฎนั้นคือ เงินไหลเข้าคนที่ให้คุณค่ามากที่สุด และสามารถให้ได้ซ้ำๆ โดยไม่ต้องเหนื่อยซ้ำๆ ในขณะที่คนส่วนใหญ่แลกแรงเพื่อเงิน คนรวยจริงเขาใช้เลเวอเรจหรืออำนาจทวีคูณ นี่คือคอนเซปต์ที่ Patrick B. David ขยายใน Your Next Five Move เขาแบ่ง Asset ออกเป็น 2 แบบ Active Asset คือต้องลงมือถึงได้เงิน เช่น ทำฟรีแลนซ์หรือเปิดร้านเอง Strategic Asset คือการทำครั้งเดียว แต่ใช้งานซ้ำและยังขยายได้อีก เช่น ธุรกิจที่มีระบบ คอนเทนต์ เขียนหนังสือหรืออีบุ๊ก หรือสร้างซอฟต์แวร์ แล้วแบบไหนล่ะที่ไม่เสี่ยง หลายคนคิดว่าการสร้างระบบมันคือการลงทุนเยอะแถมเสี่ยงเยอะ แต่จริง ๆ แล้ว การไม่สร้างระบบเลย คือความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด ไม่มีระบบเท่ากับไม่มีเวลา ไม่มีระบบเท่ากับไม่มีอิสรภาพ ไม่มีระบบเท่ากับต้องทำงานจนตาย แพทริกเขาเชื่อว่า ถ้าคุณมองเห็นได้แค่ก้าวเดียวข้างหน้า คุณกำลังเล่นเกมแบบมือสมัครเล่น แต่คนที่มองไกลได้ถึง 5 ก้าวถัดไป คือผู้ที่คุมเกมชีวิตตัวเองจริง ๆ แล้วทั้ง 5 ก้าวมีอะไรบ้าง ก้าวที่ 1 รู้ว่าคุณต้องการอะไรจริง ๆ คนส่วนใหญ่บอกว่าอยากรวย แต่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมถึงอยาก แพทริกบอกว่าต้องนิยามความสำเร็จให้เฉพาะเจาะจงสุดๆ เช่น ฉันอยากมีรายได้เดือนละ 300,000 บาท เพื่อดูแลพ่อแม่ และมีเวลาสร้างธุรกิจของตัวเอง หรือฉันอยากมีเงินเก็บ 10 ล้านภายใน 5 ปี เพื่อเลิกทำงานประจำ ถ้าคุณไม่ชัดเจนกับเป้าหมาย คุณจะโดนระบบของคนอื่นกลืน ก้าวที่ 2 รู้จักตัวเองให้ลึกที่สุด จุดแข็งของคุณคืออะไร จุดอ่อนของคุณคืออะไร คุณถนัดอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ ตรงนี้โยงกับ Specific Knowledge และเครื่องพิมพ์เงินได้ตรงมาก ถ้าคุณไม่รู้ว่าตัวคุณเหมาะจะสร้างระบบแบบไหน คุณจะไปพยายามสร้างแบบคนอื่นแล้วก็พัง เช่น บางคนไม่ถนัดทำวิดีโอ แต่พยายามเป็นยูทูบเบอร์แทนที่จะสร้างระบบหลังบ้านหรือสร้างสินค้าเงียบๆ ก้าวที่ 3 สร้างกลยุทธ์เพื่อเปลี่ยนชีวิต พอรู้เป้าหมายรู้จักตัวเองดีแล้ว ต้องถามว่างั้นก้าวถัดไปคืออะไรล่ะ ถ้าเป้าหมายของคุณคือมีรายได้แบบไม่ต้องทำงาน ให้คุณสร้าง Asset ที่เหมาะกับคุณ เช่น คอนเทนต์ คอร์ส แฟรนไชส์ หรือซอฟต์แวร์ในรูปแบบบริการ ขั้นตอนแรกให้คุณสร้าง1 Asset ที่ขายตัวมันเองได้ แพทริกเรียกสิ่งนี้ว่าการเริ่มสร้างระบบทำเงิน หรือเครื่องพิมพ์เงินของคุณตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่สถานการณ์จะบีบบังคับให้คุณต้องมีมัน ก้าวที่ 4 สร้างทีมและเครือข่ายที่พาคุณไปไกลกว่าเดิม คุณอาจทำได้ไกลคนเดียว แต่คุณไปได้ไกลกว่า ถ้าสร้างทีม แพทริกเชื่อว่าคนเก่งสร้างรายได้ แต่คนเข้าใจการบริหารคนจะสร้างอาณาจักร ถ้าเครื่องพิมพ์เงินของคุณคือระบบ คนในระบบก็สำคัญ คุณต้องมีคนทำแทนคุณ บริหารแทนคุณ หรือเป็น layer ที่ถอดตัวคุณออกได้ และก้าวที่ 5 เชี่ยวชาญการควบคุมอารมณ์ และการตัดสินใจภายใต้ความกดดัน ความรวยไม่ใช่แค่กลยุทธ์ แต่คือการไม่พังในวันที่ระบบสั่นคลอน ในทุกการสร้างระบบจะมีวันที่ ยอดขายตก โดนคนลอก ไม่มีแรงใจ ถ้าคุณไม่ฝึกความมั่นคงในตัวตน และความคิดแบบเจ้าของระบบ คุณจะกลับไปทำงานแลกเวลาอีกครั้ง แพทริกบอกว่า ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่แค่ความฝัน แต่ขึ้นอยู่กับระบบที่คุณสร้าง และความมั่นคงทางใจของคุณด้วย ถ้าคุณรู้จักวงการสตาร์ทอัพในอเมริกา คุณจะเคยได้ยินชื่ออเล็ก ฮอร์โมซี ผู้ชายที่โด่งดังจากการเขียนหนังสือ 100 Million Dollar Offer และมีช่อง YouTube ที่มีผู้ติดตามมากกว่าล้าน sub แต่ก่อนที่เขาจะเป็นมหาเศรษฐี เขาเป็นแค่เด็กอายุ 20 ปลายๆ ที่ไม่มีบ้านอยู่ เขาต้องนอนในรถ เพราะเขาใช้เงินก้อนสุดท้าย เปิดยิมฟิตเนสแห่งแรก เขาทำงานวันละ 15 ชั่วโมง เพราะเชื่อว่าขยันเท่ากับความสำเร็จ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ พอเขาหยุด ยิมก็หยุด ไม่มีระบบ ไม่มีคนแทน ไม่มีเวลาคิดหรือวางแผนอนาคต วันหนึ่ง เขาถามตัวเองว่า ถ้าวันนี้ฉันไม่มาทุกอย่างจะพังหมดเลยเหรอ และนั่นคือจุดเปลี่ยน แล้วเขาทำยังไง เขาสร้างระบบฝึกคนในร้าน ให้ใครก็สามารถรันร้านได้ เขาเขียน SOP และถ่ายวิดีโอการทำงาน ที่สามารถทำซ้ำได้ จากนั้นเขาขายระบบเหล่านี้ให้ยิมอื่นใช้ จนกลายเป็นบริษัทให้คำปรึกษา เขาเปลี่ยนจากเจ้าของร้าน ไปเป็นเจ้าของระบบ แล้ววันหนึ่ง เขาตัดสินใจขายบริษัทได้เงินกว่า 50 ล้านดอลลาร์ หลังจากนั้นเขาเริ่มทำสิ่งที่กลายเป็นเครื่องพิมพ์เงินที่ใหญ่ที่สุด นั่นคือ YouTube เขาสร้างวิดีโอความยาว 30 นาที เล่าเรื่องราว แบ่งปันความรู้เชิงธุรกิจและมันถูกดูซ้ำแล้วซ้ำอีก ทุกวิดีโอมีลิงก์ไปยังหนังสือ คอร์ส หรือทำ Affiliate ทำให้ในขณะที่เขาหลับอยู่แต่รายได้ก็ยังคงเข้าตลอด คนอย่างอเล็กไม่ได้ขายแรงอีกต่อไป เขาขายระบบที่สร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง และคุณเองก็สร้างมันได้ ถ้ากล้าคิดแบบคนที่ออกจากวงจรทำงานกินเงินเดือนแล้ว ความต่างระหว่างคนที่หาเงิน กับคนที่ปล่อยให้เงินวิ่งเข้ามา อยู่ที่คุณมีระบบทำเงินหรือมีแค่ตารางทำงาน คุณจะยอมใช้แรงหาเงินไปอีกกี่ปี ถ้าเครื่องพิมพ์เงินยังไม่มี ถ้าไม่มีอะไรทำเงินให้คุณตอนคุณหลับ ถ้าอนาคตยังขึ้นอยู่กับว่าร่างกายไหวแค่ไหน คุณจะทนแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน หรือวันนี้จะเป็นวันที่คุณเริ่มสร้าง ระบบที่ปลดปล่อยชีวิตคุณ เพราะคนที่รวยอย่างยั่งยืน เขาไม่ได้ทำงานหนักกว่า เขาแค่คิดให้ลึกกว่า และวางระบบให้ทำงานแทน คุณอาจยังไม่มีทุน ไม่มี connection ไม่มีความมั่นใจ แต่สิ่งที่คุณมีคือสิ่งที่คนรวยส่วนใหญ่ไม่มี นั่นคือเวลาที่จะเริ่มต้นใหม่ แบบคิดถูกตั้งแต่วันแรก จำไว้เสมอว่าเมื่อคุณปลดล็อกความคิดความมั่งคั่งคือสิ่งที่ตามมาโดยธรรมชาติ ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณเห็นภาพ เครื่องพิมพ์เงินของตัวเอง กดไลค์ให้รู้ว่าคุณได้บางอย่างจากคลิปนี้ แชร์ให้เพื่อนที่กำลังเหนื่อยกับการหาเงิน แล้วกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ช่อง UnlockU ปลดล็อกพลังในตัวคุณ เพราะที่นี่เราไม่ได้แค่ให้แรงบันดาลใจ แต่ให้แผนการลงมือทำที่คุณทำได้จริง และถ้าสิ่งที่คุณต้องการไม่ใช่แค่ฟังเพื่อให้รู้สึกดี แต่ได้ลงมือทำจริงเพื่อเปลี่ยนชีวิต ฉันมีอีบุ๊กแจกฟรีที่สรุปเนื้อหาในคลิปนี้ พร้อมแบบฝึกหัดง่ายๆ ที่จะช่วยเปลี่ยนความคิดเรื่องเงินของคุณ พิมพ์คำว่า อยากได้อีบุ๊กในคอมเมนต์แล้วทีมงานจะส่งลิงก์ให้คุณทันที